ในการทำโฮมสคูลเนี่ย ก็จะมี หลายๆคนแสดงความกังวลว่าการสอนลูกเองการทำโฮมสคูลเนี่ย จะทำให้เด็กขาดสังคม จะทำให้เด็กไม่มีสังคมไม่มีเพื่อน จะทำให้เด็กมีปัญหา อันนี้คือความกังวลของหลายๆคน ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของพ่อแม่ มันขึ้นอยู่กับพ่อแม่มากกว่า พ่อแม่ที่ ไม่มีเวลาให้ลูกเลยเอาลูกมาขังไว้ที่บ้านเฉยๆเนี่ย ให้เรียนตลอดเวลา อยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาโดยไม่ได้ไปไหนเลย อันนี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกัน หรือพ่อแม่บางคนที่ เอาลูกออกมาจากโรงเรียน แล้วก็ มีตารางให้ลูกเต็มไปหมดเลยทุกวันไม่มีชั่วโมงว่างเลยเรียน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 พิเศษเรียนพิเศษเรียนพิเศษเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยไปสอบได้ที่หนึ่ง อันนี้ก็จะทำให้เด็ก ไม่มีเพื่อนเช่นกัน แต่พ่อแม่หลายๆคนที่ ทำโฮมสคูลหรือจัดการศึกษาให้ลูกเองเนี่ย จะไม่ค่อยคิดอย่างนั้นครับ พ่อแม่ที่ ตัดสินใจเอาลูกออกมาสอนเองเพราะต้องการจะทุ่มเท ทุกอย่างให้ลูกเนี่ย พ่อแม่กลุ่มนี้ก็จะลาออกจากงานมาอยู่กับลูก แล้วก็พาลูกทำนั่นทำนี่ แล้วก็พาลูกไปนั่นไปนี่ ลูกจะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะทีเดียว กิจกรรมข้างนอกไปร่วมกับกลุ่มเด็กบ้านเรียนบ้านอื่นๆบ้าง ไปทำกิจกรรมไปดูนกไป เล่นทะเลไปปั่นจักรยานกับกลุ่มอื่นไปทำอะไรเยอะแยะเลย พ่อแม่ที่คิดอย่างเงี้ย เราจะไม่เห็นว่าเด็กมีปัญหาเรื่องสังคม เท่าที่ผ่านมาเนี่ย เด็กที่ชอบอะไร พ่อแม่ก็จะพาเด็กไปทำสิ่งนั้น และถ้าเขาทำสิ่งที่เขาชอบเนี่ยเขาจะได้เจอ เพื่อน ที่เข้ากันง่ายที่สุดก็คือเพื่อนที่ชอบเหมือนกัน อันนี้จะทำให้เด็กเนี่ย ได้เพื่อนจริงๆแล้วก็มีความสุขมากที่มีเพื่อนที่ได้ทำอะไรคล้ายๆกัน เหมือนเด็กที่ชอบดูนกเนี่ย เขาก็จะไปดูนกกับกลุ่มที่ชอบดูนก ในขณะเดียวกันเขาก็จะได้มีเพื่อนที่เป็นคนชอบดูนก ซึ่ง เพื่อนของกลุ่มเด็กโฮมสคูลเนี่ย มันจะแตกต่างจากเพื่อนที่ไปโรงเรียน เพราะเด็กโฮมสคูลจะมีเพื่อนที่หลากหลายหลายอายุมีทั้งอายุน้อยกว่าอายุเท่ากันหรืออายุมากกว่า การมีเพื่อนที่หลากอายุเนี่ย มีความสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กสูงมาก เพราะมันทำให้เห็นเด็กเห็นถึงมันทำให้เด็กเห็นถึงความแตกต่าง ทำให้เด็กรู้จักพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะอยู่กับคนที่แตกต่างและหลากหลายได้ อันนี้คือสิ่งที่ ถือว่าเป็นพิเศษมากเป็นสิ่งที่ดีงามมาก สำหรับเด็กที่โฮมสคูล เพราะว่า หลายๆคนมีเด็กเป็นผู้ใหญ่ที่โตกว่าเขาเยอะมากเลย อายุห่างกันเป็นสิบปีหรือยี่สิบปีก็มีเป็นเพื่อนกันเพราะไปทำกิจกรรมร่วมกันชอบเรื่องเดียวกัน เนี่ยอย่างชอบปั้นด้วยกันก็ไปปั้นชอบวาดภาพก็ไปวาดภาพด้วยกัน ชอบ ดูนกหรือชอบทำกิจกรรมต่างๆก็ไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันเนี่ย มันทำให้เด็กมีความหลากหลายในสังคมสูงมาก เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมยังไม่เห็นว่าเด็กโฮมสคูล มีปัญหาในเรื่องสังคมโดยทั่วๆไปแล้วเท่าที่รู้จักนะก็หลายสิบครอบครัวทีเดียว ผมไม่รู้สึกว่าเด็กมีปัญหาเรื่องสังคมเลย ตรงกันข้าม เด็กที่ไปโรงเรียนกลับมีปัญหาทางสังคมมากกว่า เพราะอะไรเพราะเด็กไปโรงเรียนทุกวันเนี่ย ไม่มีเวลาได้เล่นครับ เด็กในโรงเรียนหนึ่งมีเป็นร้อยๆคนจริง แต่ว่า มันมีตารางชัดเจนมากว่าชั่วโมงนี้ทำนี้ชั่วโมงนี้ทำนี้ชั่วโมงนี้ทำนี้เวลาที่จะคุยกันเล่นกันจริงมันน้อยมากครับ ถึงแม้ว่ามีเวลาน้อยๆที่จะเจอกันเนี่ย ก็ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เล่นกัน เพราะทุกคนอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ทุกคน มีการบ้านทุกคนมีนั่นมีนี่ทุกคนมีภาระ ฉะนั้นเด็กที่ไปโรงเรียนเนี่ย จึงมีเพื่อนน้อยครับ มีเพื่อนน้อย แม้อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยอาจจะมีเพื่อน ยี่สิบสามสิบ คนแต่ว่าที่เป็นกลุ่มมันเป็นกลุ่มเป็นก๊ก เพื่อนที่สนิทกันจริงอาจจะ สี่ห้า คน เพื่อน สี่ห้า คนเวลามีเวลาว่างปั๊บมีเวลาว่างปั๊บ แต่ละคนก็จะหันหน้าเข้าหาโทรศัพท์ ไม่ได้คุยกันเลย กลับมาบ้านเด็กพวกนี้ก็รีบเข้าห้องปุ๊บปิดประตูปั๊บ อยู่คนเดียวกับเกมกับคอมพิวเตอร์ กับการบ้าน กับงานที่โรงเรียนมอบให้ อยู่คนเดียวอยู่แบบนั้น นานๆแม่ก็จะเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เอาอาหารมาส่งแล้วก็ปิดประตูไว้ ชีวิตจึง เงียบเหงา โดดเดี่ยว และไม่รู้ว่าจะอยู่กับคนยังไง ชีวิตไม่เคยได้สัมผัสกับความสนุกไม่รู้จักที่จะเล่น เล่นไม่เป็นเด็กหลายๆคนที่ไปโรงเรียนเล่นไม่เป็นครับ เพราะว่าชีวิตเขาไม่เคยได้เล่นเลย มีแต่เรียนพิเศษ แล้วก็ไปเรียนปกติเรียนพิเศษเรียนปกติกลับบ้านเรียนพิเศษเรียนปกติก็กลับบ้าน มันต่างกันมาก ผมเห็นเด็กโฮมสคูลแล้วผมรู้สึกว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กมากกว่า เพราะว่าเขามีเวลาได้เล่นได้สนุกได้หัวเราะได้รู้จักกับผู้ใหญ่ได้รู้จักกับคนแก่ได้รู้จักกับคนที่หลากหลายพ่อแม่พาไปนั่นไปนี่มันจะมีความหลากหลายในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน เด็กโฮมสคูลจึงค่อนข้างจะเข้ากับคนได้ อย่างไม่น่าเชื่อครับ เข้ากับคนได้ง่ายกว่าเด็กทั่วๆไปหลายเท่าตัวทีเดียว ผมเห็นเด็กโฮมสคูลหลายคน ซึ่งไม่เคยเจอกันเลย พ่อแม่พามาเจอกัน มันไม่ถึงห้านาทีครับเด็กพวกนี้จะไปด้วยกันแวบเลยครับ มันจะเข้ากันง่ายมากและพ่อแม่เนี่ยก็จะจูนเข้ากันหาง่ายเข้าหากันง่ายมากพ่อแม่ก็จะคุยกันแบบว่า สนิทชิดเชื้อเหมือนรู้จักกันมาเป็นเวลานานๆเลย และลูกก็เหมือนกับเคยเป็นเพื่อนกันมามามาเป็นเวลานานๆเหมือนกัน นี่คือความงดงามของ การมีชีวิตอยู่ความงดงามของเด็ก เด็กกำลังเบ่งบานขึ้นมา ด้วยความสวยงามด้วยความอุดมสมบูรณ์ตามที่เขาควรจะเป็น มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งครับ การที่เราได้เฝ้าดู ลูก ดูเด็กๆที่เติบขึ้นมาด้วยความสนุกสนานมีความสุขมีชีวิตชีวาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ผ่อนคลายมาก แต่ทุกครั้งที่เรามองดูเด็กที่กลับจากโรงเรียนปุ๊บเต็มไปด้วยความเครียดความกลุ้มความเหนื่อย ความเพลียไม่มีอารมณ์อยากเล่นกับใครไม่มี อารมณ์อยากจะคุยกับใครเลยอ่ะ มันรู้สึกเศร้า เศร้ามาก ดังนั้นหลายๆคนที่กังวลว่า เด็กที่ทำโฮมสคูลแล้วจะมีปัญหาเรื่องสังคมเรื่องการเข้ากับคน ผมเห็นน้อยมากครับ เท่าที่รู้จักมาเยอะๆนี่เห็นน้อยมาก เพราะว่าพ่อแม่ส่วนมากที่ตัดสินใจเอาลูกออกมาทำโฮมสคูลเนี่ย คือพ่อแม่ที่ตั้งใจที่จะ ทุ่มเทเพื่อลูก เพราะมันสำคัญมาก เพราะถ้าหากว่าเรา ฝึกให้ลูก มีความสุข มีอิสรภาพ มีความรับผิดชอบต่อตัวเองได้ และเข้าใจชีวิตตัวเองได้เห็นความต้องการของตัวเองได้เนี่ย ลูก จะไม่เป็นภาระให้พ่อแม่เลย เขาจะเริ่มดูแลตัวเองจัดการตัวเองแล้วก็เริ่มดูแลคนอื่นได้ด้วย แต่ถ้าหากว่า เรา ให้ลูกเรียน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 อย่างเดียวโดยไม่รู้จักสังคมไม่รู้จักวิถีชีวิตไม่รู้จักอะไรเลยเนี่ย ลูกก็จะ ไม่รู้จะอยู่กับคนอื่นยังไง และลูกก็จะกลายเป็นภาระให้เรา เราอาจจะดีใจที่ว่าเออส่งลูกไปโรงเรียนทำให้มีเวลาได้ทำงานมากขึ้นเราจะหาเงินได้มากขึ้น แต่ ช่วงเวลาประมาณสิบสอง สิบสามปีที่ลูกเติบโตขึ้นมาด้วยตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเราทำงาน สิบสามปีเนี่ยเราอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งแต่ว่าเงินก้อนนั้นเราก็ต้องจ่ายไปเพื่อการศึกษาของลูก และลูกที่จบมาลูกก็อาจจะมีปัญหามากกว่าเด็กทั่วๆไป ลูกก็อาจจะมีปัญหามากกว่าเด็กที่ทำโฮมสคูลพึ่งตนเองไม่ได้ แล้วก็ต้อง พึ่งพาพ่อแม่มากขึ้นมากขึ้น ฉะนั้นเราจะต้องหาเงิน เลี้ยงลูกดูแลลูกต่อไปจนตายเลยครับหลายๆคนเป็นอย่างนั้นครับ แต่คนที่ทำโฮมสคูลหลายๆคนเนี่ย จะออกแบบวิถีชีวิตให้ลูก ก็คือให้ลูกพึ่งตนเองช่วยเหลือตัวเองให้ลูกเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด หลังจากสิบสี่ สามสิบสี่ไปแล้วเนี่ย ลูกเริ่ม พึ่งตนเองได้เริ่มรู้จักหารายได้เองเริ่มรู้จักจัดการชีวิตตัวเองได้มากขึ้นพึ่งตนเองได้มากขึ้น แล้วเขาจะไม่มาพึ่งพ่อแม่เลยตรงกันข้ามพ่อแม่ต้องพึ่งเขามากด้วยซ้ำไปหลังจากนั้น นี่คือสิ่งที่ผมเห็น ที่ผ่านมา ดังนั้นผมจึง อ อยากจะยืนยันกับพ่อแม่หลายๆคนที่ กังวลเรื่องว่าทำโฮมสคูลแล้วลูกจะไม่มีสังคมเนี่ย ถ้าเราจัดการให้ดีเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ ตรงกันข้ามการส่งลูกเข้าโรงเรียนต่างหากที่ทำให้ลูกไม่มีสังคมครับ ดังนั้น โฮมสคูลเป็นสิ่งที่เราออกแบบได้เป็นสิ่งที่เราจัดการได้ เราสามารถที่จะมองภาพทั้งหมด แล้วก็ ปล่อยให้ลูก เลือก สิ่งที่เขาต้องการ และเขาจะเป็นตัวเขาเอง เมื่อไรก็ตามที่ลูกเป็นตัวของเขาเองเนี่ย เขาจะไม่เป็นภาระให้เราครับ แต่ถ้าหากว่า เรา ไม่เปิดโอกาสให้เขาเป็นตัวของเขาเองเนี่ย เราต้องดูแลเขาตลอดชีวิต เหมือนที่หลายๆครอบครัวเป็นอยู่ในปัจจุบัน โฮมสคูล ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมากมายอย่างที่หลายๆคนคิด ลองดูครับ